大家好，同学们好，我是沈老师。สวัสดีครับ คุณครูทาโร่จาก Happy Kids นะครับ ใกล้จะถึงชุนเจี๋ย หรือว่าเทศกาลตรุษจีน หรือเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีน พวกเรามาดูกันว่า เมื่อถึงปีใหม่ของคนจีนหรือตรุษจีน ชาวจีนนั้นทำอะไรกันบ้าง ตามเราชื่อมาดูเลยครับ เรามักจะเคยเห็นบ้านของคนจีน ติดกระดาษสีแดงประดับตกแต่งไว้มากมาย โดยเฉพาะกระดาษสีแดงที่เขียนด้วยตัวอักษรจีนคำมงคล ซึ่งถือว่าเป็นการอวยพรให้โชคลาภ โดยคำที่มักจะนำมาเขียน นั่นก็คือคำว่าฝู เพื่อที่จะนำไปติดตามจุดต่างๆของบ้าน คำว่าฝูนั้นมีนิยามความหมายว่าความสุขและโชคลาภ แล้วทำไมเขาถึงมีการติดตัวฝูกับหัว นั่นก็เพราะว่าการกลับหัว ภาษาจีนเรียกว่าเต้า ซึ่งออกเสียงเหมือนกับคำว่าเต้า ที่มีความหมายว่ามาถึง ดังนั้นการติดคำว่าฝูกับหัว จึงเปรียบเสมือนโชคลาภนั้นได้มาถึงแล้ว ในช่วงวันตรุษจีน เรามักจะเห็นโคมไฟจีนสีแดงแขวนไว้ตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งโคมไฟตรุษจีนที่เราคุ้นตากันนั้น เรียกว่าเติ้งหลง มีความหมายว่าโคมไฟแดงหรือโคมไฟมังกร สีแดงถือเป็นสีมงคลและสีแห่งความโชคดีของชาวจีน จึงนิยมใช้สีแดงในวันสำคัญและพิธีมงคลต่างๆ โคมไฟตรุษจีนจึงมีความหมายมงคลที่ซ่อนอยู่ภายใต้โคมไฟสีแดงสว่างไสว ถูกใช้ให้เป็นสัญลักษณ์มงคลในการปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ให้ห่างไกลจากตัวบ้านและผู้อยู่อาศัย กระดาษสีแดงที่ถูกตัดให้เป็นลวดลายต่างๆสวยงาม ศิลปะการตัดกระดาษจีนเป็นศิลปะพื้นบ้านอันเป็นที่นิยมยิ่งอย่างหนึ่งในประเทศจีน ศิลปะการตัดกระดาษจีนมักถูกใช้ในพิธีทางศาสนาและใช้ในการประดับตกแต่งงานต่างๆ นอกจากนั้นยังถูกนำไปใช้ในการประดับตกแต่งในพิธีบูชาบรรพบุรุษและบูชาเทพเจ้า การตัดกระดาษจีนจึงเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่นำมาใช้ประดับตกแต่งในช่วงเทศกาลตรุษจีนนั่นเอง ในเทศกาลตรุษจีนปีนี้ เหล่าชื่อและ Happy Kids Station ก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขสมหวังและร่ำรวย ชินเจิ้งหรูอี้ ชินเหนียนฟ้าฉาย แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ 再见。